เคท มิดเดิลตันกำลังเผชิญกับความรู้สึกที่หลากหลายในขณะที่จอร์จ ชาร์ลอตและหลุยส์กำลังจะกลับไปโรงเรียน ในบางแง่เจ้าหญิงแห่งเวลส์ก็ตั้งตารอที่จะให้ลูกๆของเธอได้ไปโรงเรียน ตั้งแต่ที่เคท มิดเดิลตันได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็ง เจ้าหญิงแห่งเวลส์ก็ให้ความสำคัญกับสุขภาพของเธอเป็นอันดับแรก แม้ว่าเธอจะได้รับการรักษาแต่เธอก็ยังสามารถใช้เวลากับครอบครัวอย่างมีคุณภาพในช่วงวันหยุดได้ สิ่งที่น่าสังเกตก็คือเคท มิดเดิลตัน เจ้าชายวิลเลียมและลูกๆของพวกเขาเจ้าชายจอร์จวัย สิบเอ็ด ขวบ เจ้าหญิงชาร์ลอตวัย เก้า ขวบ และเจ้าชายหลุยส์วัย หก ขวบต่างก็เพลิดเพลินกับช่วงเวลาพักผ่อนนี้ร่วมกัน ตามรายงานของ The Express ระบุว่าครอบครัวเวลใช้เวลาช่วงครึ่งแรกของวันหยุดฤดูร้อนที่แอนเมอร์ฮอนในนอร์ฟอล์ก ที่ประทับในชนบทแห่งนี้ซึ่งเปรียบเสมือนสวรรค์แห่งความสงบสุขสำหรับราชวงศ์เหมาะอย่างยิ่งสำหรับเจ้าหญิงแห่งเวลส์ จากนั้นครอบครัวก็ไปสมทบกับสมาชิกคนอื่นๆของราชวงศ์ รวมทั้งพระเจ้าชาร์ลที่สามที่คฤหาสน์บาลมอรัล เคท มิดเดิลตันมะเร็ง ความรู้สึกขัดแย้งเมื่อโรงเรียนเปิดเทอม ช่วงวันหยุดใกล้จะสิ้นสุดลงแล้ว เช่นเดียวกับครอบครัวอื่นๆนั่นหมายถึงเด็กๆในตระกูลจะต้องกลับไปโรงเรียน นอกจากนี้เว็บไซต์โรงเรียนแลมบรูคยังประกาศเปิดเทอมในวันพุธที่วันที่ สี่ กันยายน เมื่อต้องเปิดเทอมอีกครั้งมีรายงานว่าราชวงศ์วัย สี่สิบสอง ปีมีความรู้สึกขัดแย้ง เจนนี่บอนให้สัมภาษณ์กับนิตยสารโอเค โดยเน้นย้ำว่าเคท มิดเดิลตันสนุกกับวันหยุดเหล่านี้เป็นพิเศษ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพราะเธอสามารถใช้เวลากับครอบครัวและลูกๆได้อย่างเต็มที่ อย่างไรก็ตามเธอจะต้อนรับการเปิดเทอมใหม่ด้วยอ้อมแขนที่เปิดกว้าง การทำให้เด็กๆสามคนยุ่งทั้งวันทั้งคืน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องมีบางวันที่เธอยังคงรู้สึกถึงผลจากการรักษามะเร็งคงไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไปในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ผู้เชี่ยวชาญด้านราชวงศ์อธิบาย เคท มิดเดิลตันมะเร็ง ดีใจที่ได้กลับมาใช้ชีวิตประจำวันตามปกติ แม้จะต้องเข้ารับการรักษาเจนนี่บอนก็ยังเน้นย้ำว่าการใช้เวลาอยู่กับครอบครัวไม่ได้ทำให้เคท มิดเดิลตันรู้สึกเหนื่อยเลย แต่เธอและวิลเลียมดูผ่อนคลายอย่างน่าอัศจรรย์จากรูปถ่ายไม่กี่รูปที่เราได้เห็น ฉันแน่ใจว่าพวกเขาใช้เวลาร่วมกันเป็นครอบครัวในนอร์ฟอล์กและบาลมอรัลมาก เจนนี่บอนกล่าวเสริม การที่เด็กๆกลับไปโรงเรียนหมายถึงการพักผ่อนที่มากขึ้นสำหรับเจ้าหญิงแห่งเวลส์ซึ่งจะทำให้แคทเธอรีนมีโอกาสได้พักผ่อนเมื่อต้องการโดยไม่รู้สึกผิดที่ไม่ได้อยู่กับเด็กๆและยังทำให้เธอมีโอกาสสานต่องานที่เธอทำอยู่เบื้องหลังในการรณรงค์และโครงการต่างๆซึ่งมีความหมายต่อเธอมากผู้เชี่ยวชาญจากราชวงศ์อธิบายเช่นเดียวกับผู้ปกครองคนอื่นๆการกลับไปโรงเรียนหมายถึงการพักผ่อนสำหรับเคท มิดเดิลตัน